ครับสวัสดีครับ
เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
วันนี้ผมมาแจ้งความเพราะว่ามีเพจชื่อว่ากูมาแล้วกล่าวหาว่าผมโกง เงินเอาไปให้ภรรยา แล้วก็มีการโพสต์บ้านเลขที่ของผม โพสต์รูปภาพหน้าบ้านผมแล้วก็ให้พิกัด บ้านภรรยาผม
อืม
ซึ่งผมก็ คือเขาเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำครับ
อืม
อืม
สิ่งที่สร้างความเสียหายให้กับเราคือยังไงบ้าง
เออ
ความไม่ปลอดภัย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ทางทนายเขาพูดแทนผมนะครับเพราะว่า
อืม
มันอาจจะเสียรูปคดีครับ
อืม
อาจจะ
ค่ะ
ขยับ
การที่ว่าเอาบ้านเลขที่ของเราเอารูปภาพบ้านของเรานะคะแล้วก็ รูปรถยนต์ป้ายทะเบียนของเราไปลงในคอมพิวเตอร์อย่างนี้มันก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็โพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงระบุบ้านเลขที่อย่างนี้มันมีผลต่อความไม่ปลอดภัยค่ะ
อืมอืมสิ่งที่เราอยากดำเนินคดีกับเขาคือยังไงบ้างคะ
อืม
สิ่งที่เราต้องการดำเนินคดีกับเขาก็คือตามหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะมาลงโทษค่ะ
ในข้อหาอะไรบ้างอะครับผม
ในข้อหาที่การโพสต์รูปภาพเนี่ยค่ะก็จะเป็นความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์นะคะส่วนข้อความที่หาว่าโกงอย่างนี้มันจะหมายถึงว่าเราเป็นคนประพฤติไม่ดีมันจะทำให้เราเสียชื่อเสียงมันเป็นความผิดหมิ่นประมาทค่ะแล้วก็การโพสต์ลงไปในคอมพิวเตอร์มันจะเป็นการผิด ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ
ตัวทางเพจได้มีการติดต่อมาพูดคุยบ้างยังครับ
ก็คือ
ทางเพจตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราชี้แจงแถลงออกไปเขาก็ได้ลบออกไปเลยค่ะ
ตอนนี้ คือปิด
อืม
ปิดไปแล้วค่ะ
แฟนเพจ อืม
แต่อย่าคิดว่าปิดไปแล้วจะตามหาตัวไม่ได้นะคะยังไงคนร้ายก็ต้องได้รับการลงโทษแน่นอนค่ะ
อืม
ก็คือสองข้อหาใช่ไหมครับ
2ข้อหาค่ะ
อืม
ในส่วนของกวินนะครับพอข่าวมันออกไปแล้วมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเรายังไงบ้างกับเราและภรรยาครับ
จริงๆตอนนี้ผมเป็นแค่เป็นห่วงปุ้ยครับ
อืม
นอกเหนือจากนั้นคือไม่สำคัญเลยครับในชีวิตผม
ครับ
ใช่ครับลูกกับภรรยาผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
อืม
ตัวปุ้ยขนาดแบบ
อืม
panic ขนาดไหนครับกวิน
ไม่แพนิคครับเราโตกันแล้วครับ
อืม
ใช่เราต้องใช้ความยุติธรรมครับ
อืม
อืม
มีใครไปคุกคามที่บ้านบ้างไหมคะ
จริง
หลังจากบ้านเลขที่หลุดออกไป
ณตอนนี้ยังไม่มี
ๆอืม
เรื่องโพสต์ข้อความที่เขากล่าวหาเราเราอยากจะชี้แจงให้สังคมรับทราบหน่อยไหมคะ
อืม
ลูกความไม่ได้กระทำความผิดดังที่พูดค่ะข้อความที่พูดออกไปทั้งหมดเป็นข้อความเท็จค่ะ
อืม
อืมเฮ้ย
เราจะเอาผิดแบบเรียกค่าเสียหายยังไงบ้างไหมคะ
ทุกวิถีทางจนถึงที่สุดค่ะ
อืม
อืม
กวินอยากบอกอะไรคู่กรณีหน่อยไหมคะ
ไม่มีครับผมไม่อยากพูดอะไรแล้วครับ
อืม
คือไม่
เพราะว่าจริงๆผมชี้แจงไปทาง Facebook เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนครับ
โกรธกับสิ่งที่เขาโพสต์กล่าวหาเราไหม
ไม่โกรธครับ
อืม
ใช่ ผมจึงกลับไปที่ในสิ่งที่ผมบอกก็คือมันไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าภรรยาผมกับลูกผมแล้วครับ
อืมจริงๆเราแอบสงสัยใครไหมคะ
นี่ก็ลองพิจารณาดูกันเองด้วยแล้วกันครับ
อืม อย่างมันมีหนึ่งบุคคลที่เข้ามาเป็น มีที่ปล่อยข่าวเราออกมาเรารู้สึกยังไงกับตรงนั้น
ใช่ค่ะเราก็ยังไม่รู้
อืม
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 คือจะเอาเรื่องคนนั้นด้วยไหมครับที่เหมือนเขาให้ข้อมูลทางเพจเลยครับ
เขาให้คนที่ให้ข้อมูลคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเราดำเนินคดีทั้งหมดเลยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์เองก็เป็นคนสมรู้ร่วมคิดค่ะ
อืม
อืมตอนนี้รวบรวมได้ประมาณกี่คนกี่ราย
ครบ ครบครบเลยค่ะรายชื่ออยู่ทั้งหมดในนี้แล้วค่ะ
ประมาณกี่คนคะ
ซึ่งบุคคลที่กระทำไม่ใช่คนเดียวค่ะ
อืม
อืม
เป็นกลุ่ม
กลุ่ม
หลายๆบุคคล
เป็นหลายบุคคลค่ะเราบอกได้แค่นี้
แสดงว่าเราก็คิดว่ามันเป็นกระบวนการ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกระบวนการไหมแต่โพสต์ออกมาถี่ขนาดนี้คือเขาจงใจค่ะ
ต้องคิดว่าเขาต้องการ
เออ
discredit อะไรกวินไหมคะ
อืม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาต้องการอะไรจริง
ไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรค่ะ
อืม อย่างล่าสุดมีบุคคลหนึ่งที่ประกาศท้าเราว่าไปเจอในรายการดังรายการหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่ายังไงบ้าง
ค่ะในส่วนตรงนี้ที่เห็นว่าประกาศโพสต์ประกาศท้าทายตรงนั้นคิดว่าไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่
อืม
มันจะไม่ทำให้ข้อยุติข้อพิพาทมันจบ การไปออกโหนกระแสอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่าต้องการกระแสอะค่ะ
อืม อืม
มันไม่ได้ทำว่าคุณต้องการอะไรแล้วเราก็ไม่ได้ ระบุชื่อเขาทางเพจกูมาแล้วเนี่ยค่ะเขาโพสต์ชี้เฉพาะเจาะจงถึงลูกความของทนายแล้วก็อยู่ดีๆมีบุคคลหนึ่งร้อนตัวออกมาโพสต์ว่าเอาท้าไปออกรายการโหนกระแสทั้งที่ ทางที่เพจกูมาแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยยกเว้นคุณกวินค่ะ
ใช่เลย อืม
อืม
นะคะ
อืม มีอะไรอยากจะชี้แจงกับสังคมเพิ่มเติมไหมคะกวิน
ๆไม่มีครับ ผมชี้แจงไปหมดแล้วใน Facebook ครับ
อืมตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ใช่ค่ะ
สำหรับเรา
ก็ตามที่ผมมาวันนี้ครับที่ผมมาชี้แจง
อืม
ครับ
ที่กวินชี้แจงว่าใน Facebook ว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมวงการตอนนั้นเราได้มีการแบ่งส่วนตรงนั้นไปแล้วอ่ะเขาจะมาเป็นพยานให้เราด้วยไหมครับ
เรื่องพวกนี้ผมต้องเก็บเป็นหลักฐานเอาไปขึ้นความยุติธรรมอะครับขึ้นศาลผมไม่สามารถเอามาพูดได้ครับหรือว่าเอามาเผยแพร่ได้ครับ
อืม
ใช่ตอนนี้ผมเก็บหลักฐานค่อนข้างครบแล้วครับ
อืม
ครับผม
จริงๆเรามีข้อพิพาทกับคนที่มาท้าทายเราไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาโพสต์มาเราไม่ได้ทำตามที่เขาโพสต์
ไม่ได้ทำค่ะ ทุกอย่างมีเอกสารมีหลักฐานครบค่ะ
และ ในส่วนคอมเมนต์ที่มาสนับสนุนนะครับที่เหมือนว่าเชื่อไปแล้วว่าเราทำแบบนั้น
เราจะฟ้องคอมเมนต์ตรงนั้นด้วยไหมครับผม
ตรงนั้นเดี๋ยวพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้า เป็นข้อความที่ทำให้ลูกความหงเสียหาย หงก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีค่ะ
แสดงว่านี้สรุปก็คือวันนี้มาฟ้องแค่เพจนั้นเพจเดียวก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ดู